สถาบันพยาธิวิทยาเป็นหน่วยงานในสังกัดกรมการแพทย์ ได้รับสิ่งส่งตรวจทางเซลล์วิทยาจากโรงพยาบาลต่างๆ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้คำแนะนำแก่บุคลากรทางการแพทย์ ในเรื่องการส่งตรวจทางเซลล์วิทยา เพื่อให้พยาธิแพทย์ได้รับสิ่งส่งตรวจที่มีคุณภาพ และให้การวินิจฉัยโรคถูกต้องตามมาตรฐาน วิธีการเก็บสิ่งส่งตรวจ 1. สิ่งส่งตรวจทางเซลล์วิทยา นรีเวชด้วยวิธี Conventional Pap Smear ก่อนการป้ายเซลล์ลงบนสไลด์ ให้เขียนชื่อนามสกุล และเลขที่เวชระเบียนของผู้ป่วย บนหัวสไลด์ปลายฝ้า ด้วยดินสอ HB ให้ชัดเจน เพื่อระบุตัวตนของผู้ป่วย ไม่ควรใช้ดินสอ 2B หรือ EE เนื่องจากทำให้เกิดผงกราไฟต์ปนเปื้อนบนสไลด์ปริมาณมาก และห้ามใช้ปากกา เนื่องจากหมึกจะละลายในแอลกอฮอล์ หลังจากป้ายสิ่งส่งตรวจลงบนสไลด์ รีบจุ่มสไลด์ที่ป้ายเซลล์แล้ว ลงในภาชนะบรรจุ 95% เอทิลแอลกอฮอล์ทันที ภายในเวลาไม่เกิน 1 วินาที โดยให้ปริมาณของสารละลายท่วมแผ่นสไลด์ ทิ้งไว้เป็นเวลาอย่างน้อย 30 นาที จากนั้นนำส่งห้องปฏิบัติการเซลล์วิทยา ถ้าปล่อยสไลด์ให้แห้งก่อนจุ่ม 95% เอทิลแอลกอฮอล์ จะทำให้เซลล์เสื่อมสภาพ ไม่สามารถให้การวินิจฉัยได้ แต่ถ้าเกิดกรณีที่ทิ้งสไลด์ไว้จนแห้ง ก่อนจุ่มใน 95% เอทิลแอลกอฮอล์ไปแล้ว สามารถแก้ไขได้ โดยแช่สไลด์ใน 0.9% normal saline นาน 2-3 นาที ก่อนนำไปแช่ใน 95% เอทิลแอลกอฮอล์ วิธีนี้จะทำให้คุณภาพสไลด์ดีขึ้นได้ แต่ไม่ดีเท่ากับการรีบจุ่มใน 95% เอทิลแอลกอฮอล์ทันที 95% เอทิลแอลกอฮอล์ที่ใช้สำหรับ fix สไลด์ ควรเปลี่ยนใหม่ทุกสัปดาห์ และควรปิดฝาให้สนิท เพื่อรักษาความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ ถ้าความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ลดลงจากการระเหย จะทำให้ไม่มีคุณสมบัติในการรักษาสภาพเซลล์ ทำให้เซลล์เสื่อมสภาพ ไม่สามารถให้การวินิจฉัยได้ ติดฉลากระบุตัวตนของผู้ป่วยบนภาชนะ ปิดฝาภาชนะให้แน่น พันแผ่นฟิล์มรอบฝา นำส่งห้องปฏิบัติการเซลล์วิทยา 2. สิ่งส่งตรวจทางเซลล์วิทยานรีเวชด้วยวิธี Liquid Based Technique ติดฉลากระบุตัวตนของผู้ป่วยบนภาชนะเก็บสิ่งส่งตรวจที่มี fixative ปิดฝาให้แน่น นำส่งห้องปฏิบัติการเซลล์วิทยา 3. สิ่งส่งตรวจของเหลวในร่างกายได้แก่ น้ำจากช่องปอด ช่องเยื่อหุ้มหัวใจ น้ำจากช่องท้อง เขียนข้อมูลในใบส่งตรวจให้ครบถ้วนและชัดเจน ด้วยลายมือที่อ่านง่าย บรรจุสิ่งส่งตรวจปริมาณ 50 มิลลิลิตรหรือมากกว่า ในภาชนะแห้งสะอาดที่มีฝาปิดสนิท ภาชนะบรรจุต้องเป็นขวดใสมองเห็นสีและลักษณะของน้ำที่ส่งมา เป็นพลาสติกหรือแก้วก็ได้ มีฉลากระบุชื่อนามสกุลเลขที่เวชระเบียนของผู้ป่วย ชนิดของสิ่งส่งตรวจ ตำแหน่งที่เก็บและวันที่เก็บ นำส่งห้องปฏิบัติการเซลล์วิทยาทันที กรณีที่ไม่สามารถส่งได้ภายใน 30 นาที ให้เก็บสิ่งส่งตรวจไว้ในตู้เย็นอุณหภูมิ 4 องศาเซลเซียส จนกว่าจะถึงเวลานำส่ง และระหว่างนำส่ง ควรเก็บสิ่งส่งตรวจในภาชนะเก็บความเย็นเพื่อรักษาอุณหภูมิ สถานพยาบาลที่ไม่สามารถนำสิ่งส่งตรวจมาส่งที่สถาบันพยาธิวิทยาได้ทันที ต้องใช้บริการไปรษณีย์หรือบริษัทขนส่งเอกชน ควรเตรียมสิ่งส่งตรวจเป็นสไลด์ก่อนนำส่ง สามารถดูวิดีโอการเตรียมฟลูอิดได้ที่ 4. สิ่งส่งตรวจเซลล์วิทยาจากหัตถการเจาะดูดด้วยเข็มเล็ก เตรียมสไลด์ปลายฝ้าจำนวน 4 แผ่น ใช้กระจกสไลด์ชนิดขอบฝ้าเท่านั้น ห้ามใช้กระจกสไลด์ชนิดใสทั้งแผ่น เขียนชื่อนามสกุลผู้ป่วยและเลขที่เวชระเบียนบนหัวสไลด์ ด้านที่มีผิวขรุขระด้วยดินสอ HB ในสไลด์ทั้ง 4 แผ่น และระบุ dry บนหัวสไลด์แผ่นที่ 4 เมื่อแพทย์ทำหัตถการ FNA เสร็จแล้วให้ป้ายสิ่งส่งตรวจลงบนสไลด์ โดยการประกบสไลด์ด้านที่มีปลายฝ้า 2 แผ่นประกบเข้าหากัน ให้สิ่งส่งตรวจกระจายออก ก่อนเลื่อนสไลด์แยกออกจากกัน ให้สิ่งส่งตรวจกระจายทั่วสไลด์และบางสม่ำเสมอกัน จุ่มสไลด์ 3 แผ่นลงใน 95% เอทิลแอลกอฮอล์ อีก 1 แผ่นที่ระบุ dry ให้ผึ่งไว้ให้แห้ง สไลด์ 3 แผ่นที่จุ่มใน 95% เอทิลแอลกอฮอล์ต้องจุ่มทันที ถ้าปล่อยสไลด์ให้แห้งก่อนที่จะจุ่ม 95% เอทิลแอลกอฮอล์จะทำให้เซลล์เสื่อมสภาพ ทำให้การวินิจฉัยได้ยาก หรืออาจจะไม่สามารถทำให้การวินิจฉัยได้เลย หากมีการบรรจุสไลด์ตั้งแต่ 2 แผ่นขึ้นไปในภาชนะเดียวกันโดยไม่มีร่องกั้นสำหรับวางสไลด์แยกกัน ให้ใช้คลิปหนีบกระดาษหนีบบริเวณหัวสไลด์ทุกแผ่น เพื่อป้องกันไม่ให้กระจกสไลด์ประกบติดกันภายในภาชนะ โดยหันด้านปลายฝ้าออกจากกัน 5. การส่ง cell block ในกรณีนำสิ่งส่งตรวจที่เป็นของเหลวมาส่งที่สถาบันพยาธิวิทยา ทางสถาบันจะทำการเตรียมเป็น cell block ตามที่เห็นสมควร หรือตามที่ร้องขอ ถ้าสิ่งส่งตรวจมีปริมาณและได้ตะกอนมากเพียงพอในการทำ cell block ในกรณีที่นำสิ่งส่งตรวจมาส่งเป็นสไลด์ ทางหน่วยงานผู้ส่งจะเป็นผู้ดำเนินการทำพาราฟินบล็อกเอง และส่งบล็อกนั้นมาพร้อมกับสไลด์ โดยใช้ใบส่งตรวจเซลล์วิทยาใบเดียวกัน สามารถดูวิดีโอการเตรียม cell block ได้ที่ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถดูได้จากคู่มือการส่งสิ่งส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการเซลล์วิทยาที่